ครับแนะนำการใช้ตัวของ Chat GPT นะครับ เพื่อทำการออกเขียนโค้ดนะครับ ที่เป็นการสร้างสคริปต์นะครับ ทั้ง description วิดีโอนะครับ การตั้งชื่อวิดีโอนะครับ รวมไปถึงการใส่ตัวของ description นะครับ เกี่ยวกับตัวตัว YouTube นะครับ มันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับสำหรับการเริ่มต้นที่ใช้ตัวของ Chat GPT นะครับ ในวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ครั้งหนึ่งนะครับว่า ChatGPT ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบไหนบ้างครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของปลั๊กอินส่วนขยายนะครับ ผมได้ใส่ตัวของ ChatGPT ตัวของปลั๊กอินส่วนขยายไว้ในวิดีโอแรกแล้วนะครับ มันก็จะมีเกี่ยวกับตัวของการเขียน description นะครับ การใส่ตัวของ เอ ไอ YouTube Script นะครับ Subscript นะครับ YouTube เอส อี โอ นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็เข้าไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ ในช่อง Princenaphat ด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ออกไปเยอะๆนะครับ กับหน้าช่องวิดีโอของผมนะครับช่องนี้สอนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ เอ ไอ นะครับ ที่ทำ YouTube นะครับ โดยตรงเลยครับ ถ้าใครยังไม่มียังไม่รู้ไม่รู้ว่าจะใช้ เอ ไอ แบบไหนบ้างนะครับ ก็กดติดตามช่อง YouTube ผมไว้นะครับ ผมจะมาอธิบายแล้วก็สอนให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ รูปแบบหลากหลายตัวนะครับ ที่ยังไม่ได้ลงให้นะครับ ในเรื่องของ ChatGPT นะครับ ผมก็จะใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบนี้เลยครับ การตั้งชื่อนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้ตัวของการตั้งชื่อช่องนะครับ เกี่ยวกับความรัก เนี่ย ก็พิมพ์ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับเพจมันก็ขึ้นมาครับ เป็นแบบนี้ครับ หลังจากนั้นมันก็จะสร้างตัวของ description พวกนี้ขึ้นมาให้กับเรานะครับ ในการใช้งานนะครับ ถ้าใครไม่รู้นะครับว่าตัวของการเขียนโค้ดเขียนยังไงนะครับ เกี่ยวกับตัวของ ChatGPT นะ ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ แล้วก็บอกปัญหาที่ใช้ตัวของ ChatGPT ที่ผมได้อธิบายแล้วก็สอนในวิดีโอนี้ไปว่าตรงไหนที่เขียนไม่เป็นนะครับ ก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแล้วก็แนะนำให้มันใช้งานดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Social Media Influencer นะครับบาบานะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าตัวนี้นะครับ มันใช้งานยังไงนะครับ ก็ให้เข้าไปตรงที่ นี่เลย กลับมาที่นี่ครับ ผมเป็นคนที่ไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าเรารู้ว่าเราจะต้องใช้ยังไงนะครับ เรารู้ว่าเครื่องมือนี้มันใช้งานยังไง ก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ให้ไม่เขียนว่า ตอนนี้มันก็ขึ้นมาให้กับเราแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ให้เราเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปทำการสร้างช่องนะครับ ในในเรื่องของสร้างช่อง YouTube เนาะ ก็ลองไปหาใน YouTube ดูนะครับ มันมีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เลยไม่ได้สอนไว้นะครับ เพราะว่ามันมีเยอะแล้วนะครับ โอ้ไม่ได้สอนแบบนั้นแบบพื้นฐานนิดหน่อยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่า เราจะทำการ เขียนเกี่ยวกับเรื่องของคำคมนะครับ แนะนำคำคมที่ยอดฮิต ที่ นิยม เกี่ยวกับ การ เงิน และลงทุน ห้า หัวข้อ ผมก็จะบอกว่าแนะนำคำคมนิยมที่เกี่ยวกับเรื่องของหัวข้อการเงินนะครับ ประมาณห้าข้อนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะทำการกดแล้วก็ดึงตัวของไลท์ขึ้นมาให้กับเรานะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือวิธีการในการที่เราจะใช้นะครับ มันให้เกิดประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของ Chat GPT นะครับ ใครไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะครับ กลับไปดูวิดีโอผมนะครับ ผมมีสอนให้อยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ Chat GPT นะครับ อ่ะ เสร็จนะครับ แล้วก็มาดู นะครับว่า Chat GPT มันเขียนอะไรออกมาบ้างนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนความมั่งคั่งนะครับ บริหารเรื่องการเงินกลยุทธ์เรื่องของการลงทุนนะครับมาประมาแล้วหลังจากนั้นเราก็เจาะลงไปอีกนะครับว่าเอ่อ เป็น แนว คำคมนะครับ เดี๋ยวพวกตลาดหุ้นเนี่ย เราก็เจาะลงไปอีกนะครับ ซึ่งมันก็สามารถทำได้หลักการง่ายๆครับ หาในสิ่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปใน Chat GPT หลังจากที่ Chat GPT สั่งคำสั่งออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาตัวของภาษาอังกฤษเนี่ยมาแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็อ่านให้รู้เสร็จ พอรู้เสร็จเรียบร้อย เราจะเจาะตัวไหนลงไปอีกนะครับ เราก็ก๊อปตัวนี้นะครับ ให้มัน มาที่นี่อีกนะครับ ผมก็จะบอกว่า พี่แพน เขียนสับ สับ เขียนสคริปต์ วิดีโอ เกี่ยวกับ เรื่องนี้ ทางด้านผมก็พิมพ์ไปว่า เขียนสคริปต์นะครับ กับเรื่องของวิดีโอนี้นะครับ หลังจากนั้นก็มากดที่นี่อีกเดิมนะครับ ก็ทำการที่ เพจขึ้นมานะครับ มีตัวของ เนื้อเรื่องนะครับ ที่มันเขียนขึ้นมาเสร็จนะครับ เราก็ทำการก๊อปในสิ่งที่ไปนะครับ เพื่อเอาไปทำเกี่ยวกับ ตัวของวิดีโอ ตัวของวิดีโอใช่ไหม อ่าทีนี้ก็ทำการเขียนออกมาเป็น สองกิริยาเรื่องของการขายอะไรต่างๆนะครับคือล้นอะไรบาๆนะครับ เบาๆแล้วก็มันก็จะเขียนเกี่ยวกับเรื่องของหัวข้อ description ให้เรามาเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถเอาเจ้าเจ้าเนี่ยนะครับไปลงเป็น ตั้งชื่อเรื่องเลยได้เสร็จสรรพครับ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเขียน ตรงนี้อีกรอบหนึ่งให้นะครับ แนะนำการตั้งชื่อเรื่องนะครับ สาม ชื่อเรื่อง เนี่ยก็ใส่ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็มาที่นี่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กดนะครับ นี่ก็ขึ้นมานี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการที่ทำ แล้วก็สามารถนำไอ้เจ้าพวกนี้นะครับ ไปแต่งเป็นเรื่องเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ มันสามารถทำได้หลากหลายอย่างนะครับ ก็จบลงแล้วด้วยดีนะครับ เกี่ยวกับการใช้ ChatGPT ในการเขียนสคริปต์นะครับ ไลฟ์สคริปต์การตั้งชื่อต่างๆนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับการใช้ ChatGPT คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ ไว้นะครับ อ่า ตรงไหนที่ทำไปแล้วนะครับ ไม่เข้าใจนะครับ หรือว่ายังงงๆอยู่นะครับ ในการเขียน สคริปต์นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอไว้ก็แล้วกัน ก่อนไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe ในช่อง Princenaphat ด้วยก็แล้วกันนะครับ